เป็นภาพสุดอบอุ่นที่ประทับใจใครหลายๆคน กับภาพโบชญาดาและอดีตสามีฟลุ๊คเกริกพลร่วมงานคู่แสดงความยินดีลูกชาย น้องอชิพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแม้เลิกกันไปแล้วต่างคนต่างมี ครอบครัวใหม่ แต่ยังทำหน้าที่ได้ดีพ่อแม่น้องอชิได้อย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง หนึ่งในนั้นก็คือสาวแอฟทักษอรที่เข้ามาส่งคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยสาวโบลงภาพพร้อมแคปชั่น Chi's graduation Congratulations to son at achirawat Class of สองศูนย์สองหนึ่ง International School Bangkok อชิเรียนจบหมู่หกอย่างเป็นทางการแล้วค่ะพ่อกับแม่ดีใจและภูมิใจที่สุดเลย